สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพญาไทค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมให้เด็กๆเล่น 1 เกมนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าสอดส่องมองคำค่ะ จะมีแถบประโยคมาให้นะคะ เด็กๆลองดูซิว่าในประโยคนี้มีคำอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ คำแรกที่นักเรียนพบเจอนะคะ เจอคำว่าอะไรบ้างคะ คำนั้นต้องเป็นคำที่มีความหมายด้วยนะคะ คำแรกค่ะ ดูหนังนะคะคำที่สอง ฟังเพลง คำที่สาม เต้นรำค่ะ คำที่สี่ทำอาหาร คำที่ห้า ล้างรถ คำที่หก ว่ายน้ำ คำที่เจ็ดถ่ายภาพค่ะ และคำสุดท้ายเลี้ยงไก่นะคะ หวังว่าตอนที่เราพบกันที่ห้องเรียนนะคะคุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆเล่น เกมนี้อาจจะแบบทำให้นักเรียนเล่นแล้วก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คุณครูพยายามหากิจกรรมมาให้นักเรียนได้เล่นนะคะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดในการเรียนด้วยออนไลน์นะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะเราจะเรียนเรื่องของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ มาดูกันค่ะว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นคืออะไรนะคะ ก็คือการนำข้อมูลความรู้ข้อเท็จจริงมาจัดให้เป็นระบบนะคะ โดยการสร้างเป็นแผนภาพความคิด หรือการจัดลำดับความคิด เพื่อช่วยในการวิเคราะห์เหตุการณ์ของเรื่องตามลำดับ โดยการสรุปเหตุการณ์หรือผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของบุคคลในเรื่องให้เชื่อมโยงกันจนจบเรื่องนั่นเองค่ะเด็ก วันนี้นะคะเรามาดูขั้นตอนของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือลำดับเหตุการณ์ของเรื่องนะคะ 2 ค่ะ สรุปเหตุการณ์ว่านะคะ มี ใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไรอย่างไร รวมทั้งวิเคราะห์ผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง แล้วก็สุดท้ายก็คือการสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานมาให้นักเรียนได้รับชมรับฟังกันหนึ่งเรื่องค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ยังมีลาหน้าโง่โซตัวหนึ่ง ยืนหูผึ่งเล็มหญ้าริมป่าใหญ่ ยินเสียงจิ้งหรีดร้องเพราะจับใจ อยากจะใคร่ร้องได้บ้างอย่างเพลงครู จึงไปใกล้ขยายความพลางถามไถ่
กินอะไรเสียงจึงเพราะเสนาะหู
จิ้งหรีดว่าอยากเสียงดีจงลองดู เรากินอยู่เพียงน้ำค้างกลางพนา
กินอะไร
ลาได้ยินมิได้ตรองสู้ลองอด ฝืนใจงดย่าน้ำเที่ยวแลหา
เฮ้ยอยากเสียงดีต้องอดทน
เลียน้ำค้างบนใบไม้แต่นั้นมา ในไม่ช้าก็สิ้นชีพวางวาย
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
นิทานสอนวอนไว้ให้ได้คิด สิ่งใดผิดวิสัยอย่าขวนขวาย อาจให้โทษแก่ตนจนตัวตาย อย่างมงาย
เด็กๆคะนิทานเรื่องที่จบไปคือเรื่องลากับจิ้งหรีดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาอ่านเรื่องลากับจิ้งหรีดกันดีกว่าค่ะ ลาโง่ตัวหนึ่ง กินหญ้าอยู่ที่ชายป่า ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องเพราะจับใจ อยากจะใคร่ร้องได้บ้าง จึงไปถามจิ้งหรีดว่า กินอะไรจึงได้ร้องได้เสียงไพเราะอย่างนี้ จิ้งหรีดบอกว่าเรากินน้ำค้าง ลาได้ยินดังนั้น ก็อดหญ้าอดน้ำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตั้งหน้าตั้งตา เลียน้ำค้างกินตามใบไม้ใบหญ้า ในไม่ช้าก็ตายค่ะ จากนิทานอีสปฉบับกระทรวงศึกษาธิการ เด็กๆคะเรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเราจะต้องมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยหัวข้อเหล่านี้ ใครหรือตัวละคร ทำอะไรเหตุการณ์ ที่ไหนคือสถานที่หรือฉากของเรื่อง เมื่อไรก็คือช่วงเวลาเกิดเหตุ อย่างไรหรือผลของเหตุการณ์แล้วก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องค่ะสำหรับเรื่องลาจากกับจิ้งหรีดนั้นนะคะ เด็กๆมาดูค่ะ หัวข้อแรกเลยใคร มีตัวละครอะไรบ้างในเรื่องนี้นะคะ ก็มีตัวละครอยู่แค่2ตัวเท่านั้น นั่นก็คือลากับ จิ้งหรีดนะคะ ต่อไปค่ะทำอะไรก็คือเหตุการณ์ในเรื่อง นั่นก็คือลาต้องการมีเสียงร้องที่ไพเราะ อย่างจิ้งหรีดนะคะ ก็เลยถามจิ้งหรีดว่ากินอะไรเสียงถึงไพเราะ เมื่อจิ้งหรีดบอกว่ากินน้ำค้างนะคะ ลาก็เลยอดหญ้าแล้วก็กินแต่น้ำค้างตามจิ้งหรีดนั่นเอง หัวข้อต่อไปค่ะ ที่ไหนค่ะ สถานที่เกิดเหตุก็อยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะคะ เมื่อไรหรือเวลาค่ะ บอกไหมคะ เด็กๆคะ ไม่ระบุช่วงเวลาชัดเจนนะคะ เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะเกิดในวันหนึ่งแล้วจบเลยก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อย่างไรหรือผลของเหตุการณ์ หรือว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ นั่นก็คือผลคืออย่างไรนั้นก็คือลาอดตายก่อนนะคะ ซึ่งมาจากการกระทำที่ผิดวิสัยของตนเองโดยไม่คิดให้รอบคอบแล้วก็ทำให้เกิดโทษนั่นเอง อย่างเรื่องนี้นะคะ ข้อคิดถ้าเราจะเอาสำนวนมาใช้ก็อาจจะเป็นแบบเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างก็ได้นะคะทำอะไรที่ เราไม่สามารถทำได้แล้วก็ไปเลียนแบบคนอื่นเขาก็จะได้ผลตอบแทนที่ไม่ดีตามมานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ การบ้านที่เด็กๆจะต้องฝึกสมองประลองปัญญานะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องไปอ่านเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วที่เราได้เรียนไปชั่วโมงที่แล้วนะคะ และเด็กๆก็ทำลงในสมุดค่ะ อาจจะทำในรูปแบบของก้อนเมฆก็ได้ หรือเป็นลำดับความคิดนะคะ ตามความเข้าใจของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อย จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ